อี อะไรกันเนี่ย อี แหวะ
เกิดอะไรขึ้นนายกเสียงดังไปถึงห้องหนูเลย เส้นผมนี่
ก็ใช่นะสิคะ มันอยู่ในจานผัดไทยที่หนูกินเนี่ยค่ะ อี กะว่าจะกินให้อร่อยสักหน่อยดันมาเจอเส้นผมเขาให้ จานละตั้งห้าสิบไม่ได้ขอกินฟรีสักหน่อย เสียลมจริงๆ
เอาแล้วล่ะมื้อนี้เธอไม่ต้องจ่ายก็แล้วกันเดี๋ยวฉันออกให้เอง
จริงนะคะผู้จัดการขอบคุณมากเลยค่ะ
อืมอืม เอาจานมา
อ้าวบีมมาพอดีเลยเดี๋ยวขึ้นออฟฟิศแล้วพ่อฝากไปให้เจ๊จุ๋มหน่อยสิ
ได้ค่ะพ่อ
เอ๊ะ นี่เส้นผมใครเต็มจานเลยลูก
วันนี้ผัดไทยที่หยกสั่งไปกิน มันมีเส้นผมด้วยอะพ่อหนูก็เลยให้มันกินฟรีไปแล้ว
อีกแล้วเหรอ วันก่อนหยกมันก็บอกว่ามีหางจิ้งจกแห้งอยู่ในผัดไทย พ่อก็ให้กินฟรีไปแล้วนะ วันนี้เอาอีกแล้วเหรอ
หืมแสดงว่าหยกมันต้องหลอกกินฟรีแน่ๆนิสัยแย่จริงๆเลย
หนูเพิ่งรู้เหรอ นี่แหละนิสัยของหยกมัน คนแบบนี้หนูอย่าไปถุงสิงด้วยเลยนะลูก
มันน่าจริงๆเลย
อย่าไปสนใจเลยลูกไป ขึ้นไปทำงานเถอะลูกไป
ค่ะพ่อ ค่อยๆนั่งนะจ๊ะพ่อ
หมอเขาว่าไงบ้างลูก
หมอเขาบอกว่าพ่อเป็นลมหมดสติพอพักผ่อนน้อยเกินไปนะจ๊ะ
แต่ตอนนี้พ่อค่อยยังชั่วละ เพราะว่า พ่อกลับไปขายผัดไทยต่อดีกว่า
พ่อ พ่อฟังหนูนะการที่พ่อตื่นมาเตรียมของตั้งแต่เช้ามันทำให้พ่อพักผ่อนไม่เพียงพอ หมอเลยบอกว่าให้พ่อพักผ่อนไปก่อนช่วงนี้
แล้วถ้าพ่อไม่ทำใครจะทำล่ะลูก
งั้นเดี๋ยวหนูลาออกแล้วมาขายแทนพ่อเอง หนูอยากให้พ่อพักผ่อนค่ะ หนูเป็นห่วงพ่อ
แต่หนูคิดดีแล้วเหรอลูก
หนูคิดดีแล้วค่ะ หนูเป็นห่วงสุขภาพพ่อ มากกว่าตำแหน่งของหนู
บีม
อุ๊ย อะไรกันคะ อดีตผู้จัดการ อยู่ๆก็มาขายผัดไทยซะงั้น
พ่อฉันป่วย ฉันเลยต้องมาขายแทนพ่อ ฉันอยากให้พ่อพักผ่อนบ้างน่ะ
อ๋อเหรอ ก็เลยลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการ แล้วมาขายผัดไทยกระจอกกระจอกเนี่ยนะ น่าสมเพชจริงๆ
ถึงแม้จะเป็นแค่อาชีพขายผัดไทย ไม่ได้มีตำแหน่งสูงส่งอะไร แต่อย่างน้อย ก็เป็นอาชีพที่สุจริต เป็นอาชีพที่พ่อฉันรัก และทำให้ฉันมีทุกวันนี้
โอ๊ย เอาเถอะ ก็เพราะเธอฉลาดน้อยอย่างนี้ไง เธอถึงได้เป็นแค่แม่ค้าขายผัดไทย ไม่ได้ก้าวไปไหนสักที <laughs> แต่ก็ขอบคุณนะ ที่เธอทิ้งโอกาสดีๆ จนทำให้ฉันได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นผู้จัดการแทนเธอ
อ้าวอ้าวค่อยๆนะพ่อ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา ก็ใจร้อนอยากมาช่วยจัดร้านเลยนะ
แม่ก็พ่ออยู่โรงพยาบาลตั้งนาน พ่อคิดถึง อยากจะมาทำผัดไทยให้ลูกค้ากินจะแย่อยู่แล้ว
นี่พ่อ ช่วงที่พ่อไม่อยู่นะ ลูกค้าเข้ามากินที่ร้านกันเยอะมาก คนแน่นทุกวันเลย บีมเกือบทำแทบไม่ทันแน่
แม่ ก็แม่ค้าสวยใครๆก็อยากมาชิมฝีมือลูกสาวพ่อทั้งนั้นแหละ
เกิดอะไรขึ้นหรอหยกถือของมาซะเยอะแยะเลย
ก็บริษัทเจ๊งนะสิ ถูกปิดตัวกระทันหัน ฉันเลยตกงาน ทั้งๆที่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรเลย
แล้วนี่หนูจะทำมาหากินอะไรต่อล่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพิ่งได้เป็นผู้จัดการได้แค่ครึ่งเดือนเองด้วย
ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนหรอก รวมถึงพ่อแม่เราด้วย ที่ฉันลาออกมา เพราะฉันอยากดูแลท่านตอนที่ท่านยังอยู่ ฉันไม่อยากเป็นลูกกตัญญูในวันที่พ่อแม่ไม่อยู่กับเราแล้ว แล้วอีกอย่างขายผัดไทยถึงแม้รายได้จะไม่แน่นอน แต่มันก็พอจะทำให้พ่อกับฉันไม่ลำบาก
ฉันเข้าใจแล้ว ฉันไม่น่าไปดูถูกอาชีพขายผัดไทยเลย ขนาดบริษัทใหญ่โตขนาดนี้ยังเจ๊งได้ อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอน อย่างที่เธอพูดจริงๆนั่นแหละ
ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละหนูเอ้ย อย่าไปเที่ยวดูถูกคนอื่นเขาเลย เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตมันก็มีขึ้นมีลง เปลี่ยนแปลงกันได้หมดนั่นแหละ
หนูขอโทษนะคะลุง แล้วก็ขอโทษเธอด้วยนะบีม ต่อไปนี้ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ ไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้ว
อืมดีแล้ว ว่าแต่กินอะไรมาหรือยังล่ะ
ยังเลย ฉันขอผัดไทยกลับไปกินที่บ้านห่อหนึ่งได้ไหม ตอนนี้ฉันไม่มีเงินจริงๆ
ได้สิ งั้นเดี๋ยวไปนั่งรอที่โต๊ะก่อนนะ เดี๋ยวฉันทำให้
ขอบใจมากเลยนะบีม
น้องครับน้องครับ มาจากไหนเนี่ย
มาจากอุบลจ้ะ
เอ้า คนบ้านเดียวกันเลย มากรุงเทพมาหางานบ่
แม่นจ้ะ
อ้ายหูจักอยู่ที่นึง เห็นว่าเขารับคนอยู่ ได้เงินดีนำเด้ อีหล่าสนใจบ่ล่ะ ว่าจังไดไปอยู่บ่
นี่คุณ ถ้าจะหลอกคนก็ให้มันเนียนๆหน่อย
แล้วโตมายุ่งนี่อย่างน้ำล่ะบักหน้าจืด
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ ผมมีเหตุจะแจ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะ
ระวังหน่อยนะครับคุณ อย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆเดี๋ยวนี้พวกมิจฉาชีพมันเยอะ
จ้ะ ขอบคุณหลายจ้ะ
เมื่อกี้ผมได้ยินว่าคุณกำลังหางานอยู่ใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ แต่ว่า ฉันก็บ่ค่อยฮู้อิหยังดอก บ่ฮู้นำบ่ต้องไปหม้องใด
คุณลองไปสมัครบริษัท แอล เค ที ดูสิ นี่ครับนำบัตรไปตามในนี้ได้เลยนะ
ขอบคุณจ้ะ อุ๊ย ขอบคุณหลายๆจ้ะ
เออ คุณจะไปพร้อมผมเลยก็ได้นะวันนี้ผมผ่านทางนั้นพอดี ไม่ต้องกลัวหรอก เชื่อใจผมได้ ไปเร็ว
โอ้ย เมื่อไหร่จะสิ้นปีก็ไม่รู้เนาะอยากเอาโบนัสไปใช้ให้หายเหนื่อยแล้วเนี่ย
จริง ตอนทำงานเนี่ยนะ เวลาผ่านไปช้าช้า
อืมช้าเหมือนตอนเงินเดือนออกนั่นแหละ
อืม ผู้จัดการ ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ อะฮะ อะไรนะคะ ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีอะไรเหรอบีม
มีภาระมาเพิ่มนะสิ
ภาระเหรอ
อืม พรุ่งนี้จะมีพนักงานใหม่มาหนึ่งคน ให้พวกเราดูแลแล้วก็สอนงานเขาด้วย
โหอีกแล้วเหรอ ผู้จัดการนะผู้จัดการคิดว่าพวกเราว่างนักหรือไงก็ไม่รู้
แต่ฉันก็อยากจะรู้นะ ว่ามันเป็นใคร ถึงได้เข้ามากระทันหันแบบนี้
โอเคค่ะผู้จัดการเดี๋ยวหนูเอาไปส่งให้ค่ะ ค่ะทันสิบโมงแน่นอนค่ะ
โอ๊ย
มาทำงานวันแรกก็ต้องยกเยอะๆหน่อยนะ
ค่ะ โอ๊ยโอ๊ย
เอกสารเซ็กสต็อกไว้ใส่จ๊ะ
วางไว้แถวนี้แหละถามอะไรเยอะแยะหัดคิดเองบ้างสิ
โอ๊ะ ว่า
จริงอะเข้างานโดยที่ไม่สัมภาษณ์เนี่ยนะ โอ้โห แบบนี้เด็กเส้นแน่ๆ
อืมฉันก็ว่างั้นแหละ
ซุ่มซ่ามข้าวของเสียหายหมดฉันจะฟ้องผู้จัดการ
ใช่ แล้วก็อย่าคิดว่าพวกฉันจะช่วยเธอนะเพราะคนกรุงอย่างพวกฉัน ไม่คิดจะเสวนากับคนบ้านนอกอย่างเธอหรอก
ไปเลยนะไปแพ็คของใหม่ให้หมดถ้าฉันกลับมาจากไปส่งเอกสารสำคัญแล้วเธอยังไม่เสร็จก็ไม่ต้องกินข้าว ไปเถอะบีมต้องส่งให้ถึงมือผู้จัดการก่อนสิบโมง
ขอบคุณนะครับคุณวันที่จัดการทำเรื่องให้ อ๋อ ยังไม่ต้องบอกเขาหรอกครับ เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็รู้เอง ครับ ฝากด้วยนะครับ
โอ้ยกลัวสิได้กินเกือบบ่ายพุ่น
อ้าว พนักงานไปไหนกันหมดเหรอครับ
ไปส่งเอกสารกันจ้ะ เอ้าคุณคุณก็ทำงานอยู่นี่บ่จ้ะ
ใช่ครับ
ขอบคุณหลายๆนะจ้ะที่แนะนำที่นี่ให้ฉัน
ไม่เป็นไรเลยครับ แล้วคุณโอเคกับงานที่นี่หรือเปล่า
โอเคเกินขาดไปหลายเลยมามาเมื่อนี้ข่อยสิขอเลี้ยงเขาเจ้าเป็นการขอบคุณ เอามานั่งติล่ะมามา
เออ
มึงนี่มึงนี่
ครับ
นี่มีแต่ของแสบๆส่วนอันนี้ข่อยเป็นคนตำมาเองเลยเด้ ลุย เอาเลย จำรถ
มีอะไรหรือเปล่าครับ จริงเหรอครับ
อีหยังของบอกคุณนี่
เอกสารสำคัญของบริษัททำไมมันถึงเป็นสต็อกสินค้าที่เธอทำ
ฉันจะบอกผู้จัดการให้บอกบอสว่าที่งานเสียหายเพราะเด็กใหม่อย่างเธอ ถ้าบอสรู้เธอโดนไล่ออกแน่
คนที่ฝากงานให้เธอเขาก็คงช่วยเธอไม่ได้หรอกนะ เธอโดนไล่ออกชัวร์
ลูกหมูเขาไม่โดนไล่ออกหรอกครับ พวกคุณสองคนนั่นแหละ ที่จะโดน
บอส บอส บอสคะแต่ลูกหมูเข้ามาแบบผิดๆแถมยังใช้เส้นสายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เด็กเส้นแถมยังทำงานผิดพลาดแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครฝากมาบอสต้องจัดการนะคะ
ผมนี่แหละครับ ที่เป็นคนฝากเอง
ฝาก บอสนี่นะคะเป็นคนฝากเอง
ทำไม พวกเราไม่รู้เรื่องเลยล่ะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ผิดที่พวกเธอไม่ใช่ลูกหมู โทษแต่คนอื่นไม่เคยโทษตัวเอง ผมจะให้พวกคุณเลือกเอา ว่าจะให้ผมตัดโบนัสสิ้นปี มาจ่ายค่าเสียหายของโรงงาน หรือจะให้ผมไล่พวกคุณออก
ฮะ ไล่ออก มียอมให้ตัดโบนัสก็ได้ค่ะบอส
ฝากเขาด้วยค่ะ
อัน บอสค่ะ หนูต้องขอบคุณบอสอีกเทื่อเด้อค่ะ คันแม่นรู้ว่าเป็นฮอดเจ้าของก็คงสิบ่เป็นกันเองแล้วก็ล่วงเกินปานนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับ เป็นธรรมชาติแบบนี้ก็น่ารักดี
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง